วันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม 2021 นะครับ ในเช้าวันนี้ พระศาสนาจักรคาทอลิกฉลอง อัครธรรมทูต โทมัส ที่เป็นศิษย์ติดตามพระเยซูคริสต์ และหลังเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ได้กลับคืนชีพและเสด็จขึ้นสวรรค์ จากนั้นบรรดาอัครสาวกหรืออัครธรรมทูตได้ออกเดินทางไปประกาศข่าวดีในที่ต่างๆ ท่านเป็นนักบุญผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ มีชื่อเล่น ว่าในบรรดาพวกศิษย์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้ร่วมคณะธรรมทูตนั้นมักจะล้อท่านว่าเป็นฝาแฝด ฝาแฝดในที่นี้หมายถึง ท่านฝาแฝดกับพระเยซูคริสต์ คล้ายๆกับว่าท่านชอบเลียนแบบลักษณะท่าทางอะไรของพระเยซูคริสต์ ขณะเดียวกัน ก็ล้อเลียนท่านว่าเป็นผู้ที่ น่าสงสัยไม่น่าสงสัยในความหมายว่าขี้สงสัยเจ้าขี้สงสัย คือสงสัยไปซะทุกเรื่อง แต่ขณะเดียวกันท่านก็มีลักษณะพิเศษก็คือ ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว เราก็มาดูเรื่องราวของท่านนิดหน่อยนะครับในวันนี้จากที่ได้ฟัง พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่ในพิธีบูชาขอบคุณได้เลือกจากจดหมายเปาโลถึงชาวเอเฟเซียนแต่ว่ามีนัยยะที่เตือนใจพวกเราในวันนี้นะครับ เราก็ไม่ทราบแหละว่า โทมัสอัครธรรมทูตผู้นี้ ก็มีชะตากรรมที่พิเศษ มากกว่าคนอื่นเขา เราก็ไม่ทราบว่าในระหว่างที่พระเยซูคริสต์ได้มีพระบัญชาสั่งให้ออกไปประกาศให้บรรดาอัครธรรมทูตทั้งหลายทั้งปวง ออกไปประกาศข่าวดีนั้นเขาเลือก สถานที่กันอย่างไร เขาอาจจะบางคนเขาก็พูดนะครับว่า จับไม้สั้นไม้ยาวกันก็แล้วกันว่าใครจะไป ที่ไรแล้วก็ใครจะเหมาะจะไปที่ไหนแต่ช่วงนั้นเราต้องวาดภาพนะครับโทมัสนี่อาจจะ จับได้ไม้สั้นสุดหรือเปล่าหรืออะไรเราไม่ทราบเขาก็เลยต้องเดินทางไปไกลที่สุดกล่าวคือออกเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็ม ไปยังแผ่นดินที่ตัวเอง ไม่รู้จักแล้วก็ไกลที่สุดนั่นก็คือไปที่ประเทศอินเดีย ไปขึ้นฝั่งที่แคราลา เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการเดินทางสมัยนั้น เดินทางโดยทางเรือและไม่รู้จัก ใครที่นั่นเลยไม่รู้จัก ภาษาท้องถิ่นไม่รู้จักวัฒนธรรมแต่ขณะเดียวกัน ชาวอินเดียนะครับ เขาก็เป็นผู้ที่ภาคภูมิใจมากที่สุดที่ได้รับข่าวดีโดยตรง จากโทมัสอัครธรรมทูตผู้ที่อยู่ใกล้ชิดมากกับพระเยซูคริสต์ ด้วยเหตุนี้ ท่านเมื่อไปถึงอินเดียทางภาคใต้ ท่านได้สร้างศาสนาจักรอันยิ่งใหญ่ทั้งหมด7แห่งที่เมืองสำคัญสำคัญนะครับก็มีชื่อต่างๆกันไปในศาสนาจักรแต่ละเมืองนะครับ อันคำว่าโทมัสนั้นอย่าสับสนกับโทมัสอาควายนัสนะครับนี่เป็นโทมัสคนแรก ที่เป็นศิษย์ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ ชื่อก็เรียกต่างๆกันไป เพราะว่าชื่อของท่านนั้นอาจจะถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสก็แซงโจมแซงโตเม แซงโทมนั่นแหละหรือว่าภาษาอิตาเลียนเขาจะเรียกว่าโทมัสโซ หรือเราเรียกสั้นๆว่าทอมที่มีเป็นคนที่ชื่อทอมทอมมี่นี่แหละก็โทมัส ท่านเป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวเราก็เห็น หลายต่อหลายตอนในพระวจนะของพระเจ้านะครับอย่างตัวอย่างเช่นถ้าเรา ได้ยินเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ กำลังบอกกับบรรดาศิษย์บรรดาข้าธรรมทูตว่าจะต้องไปเยรูซาเล็มแล้วก็ที่นั่นจะมีอันตรายมากจะเผชิญกับความตายจะเผชิญกับ การรับทรมาน แต่บรรดา เรียกว่าผู้ติดตามหรือว่าศิษย์คนอื่นๆนั้น เขาพยายามที่จะบอกนะอย่าไปพยายามที่จะ ห้าม พระเยซูคริสต์ว่าเอ๊ะในเมื่อรู้ว่าเป็นอันตรายแล้วทำไมยังเสด็จไปเข้าเยรูซาเล็ม แต่โทมัสกลับพูดว่า ไปเลยขอให้เราไป ไปตายพร้อมกับพระองค์ไหนๆจะเป็นอย่างไรก็ให้เป็นไป ดังนี้เป็นต้น และอย่างตัวอย่างที่เวลาพระเยซูคริสต์นั้น ได้ตรัสไว้นะครับบอกว่า เราอีกไม่นานเราก็จะไปละเราจะไปหาพระบิดาเราจะไปที่ที่เราไปพวกท่านยังไปไม่ได้ โทมัสก็ถามทันทีขณะที่ คนอื่นๆนั้นก็อึ้งแล้วก็ไม่กล้า ที่จะถามคำถามอะไรเลย แต่ทว่าโทมัสนั้นเขาเป็นคนที่กล้าหาญมากก็ถามพระเยซูเลยถามพระเยซูคริสต์ทันทีว่าไปไหน สถานที่ที่จะไปบอกไป เรายังไปไม่ได้ไปไหนล่ะ พระเยซูจึงพูดไงเราก็คือ เป็นหนทางความจริงและชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่โทมัสแสดงความกล้าหาญออกมาอย่างมาก แล้วก็ดูเหมือนว่านักบุญท่านนี้เหมาะที่สุดสำหรับสังคมยุคปัจจุบัน เขาจึงเรียกชื่อเล่น โทมัสว่า เป็นคนที่เจ้าสงสัย สงสัยไปซะทุกเรื่อง แล้วก็เป็นจริงนะครับ คนในยุคไม่ว่ายุคใดๆ เรามีความสงสัยแต่เราไม่กล้าที่จะแสวงหาความจริง ไม่กล้าที่จะถาม ในชีวิตจริงของเราในสังคมปัจจุบันนั้น ดูเหมือนเซนต์โทมัสจะเหมาะที่สุด สำหรับคนในยุคนี้หรือยุคใดๆก็ตาม ว่าเรานั้นสงสัยในข้อความเชื่อ เมื่อเราสงสัยแล้วเราก็ไม่แสวงหา เราก็ไม่ถาม คนในยุคปัจจุบันนั้น ก็ต้องตั้งสมมุติฐาน ต้องพิสูจน์ได้ ต้องจับต้องได้ โดยเฉพาะคนยุคที่เป็น Gen X Gen Y หรือ Gen อะไรก็ตาม เราไม่ใช่ว่าเชื่อโดยที่ไร้เหตุไร้ผล ดังนั้นโทมัสจึงเป็นรูปแบบของคนในยุคนี้แหละ ยุคเรานี่เนี่ยเป็นรูปแบบของตัวเรานี่แหละ หลายครั้งเราก็สงสัยในความเชื่อ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ปกติมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่เราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากต่างๆในชีวิต ชีวิตเราถูกทดลอง ชีวิตเราถูก เรียกว่าการที่จะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆที่น่าสงสัย แต่ทำไมเราไม่แสวงหาความจริง ทำไมเราไม่ถาม แต่ถ้าเป็นโทมัสนี่เขาจะถาม เขาจะแสวงหาความจริง เขาจะพิสูจน์ให้ได้ ฉะนั้นในยุคปัจจุบันคนเราจะต้องตั้งสมมติฐาน จะต้องพิสูจน์ จะต้องทดลอง แล้วก็จะต้องหาข้อสรุปให้ได้ ดังนี้เป็นต้น แต่ถ้าว่า เราเองก็อาจจะกล้ากลัวกลัว เราอาจจะเชื่อเรา พระศาสนจักรไม่สนับสนุนนะครับ ให้เชื่อแบบ หลับหูหลับตา เชื่อแบบไม่มีพื้นฐาน เชื่อแบบ ผิดๆ แต่พระศาสนจักรสนับสนุนให้เราเชื่อด้วยความมั่นใจ เพราะว่ามีพื้นฐานที่เราจะต้อง สามารถที่จะก้าวเดิน ไกลพ้น เกินกว่าสติปัญญาของเรา ด้วยเหตุนี้แม้ภาษาปาเองก็ ออกสมณสารได้สอนเตือนใจตลอดเวลา ว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์กับเรื่องของเหตุผล เรื่องของความเชื่อนั้นไม่มีอะไรที่ขัดแย้งกันเลย ถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจถึงตรรกะ ของแต่ละอย่างในชีวิต เราจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างดี ด้วยเหตุนี้แหละโทมัสจึงเป็นรูปแบบ ที่ทำให้เรา เข้าใจได้การด้วยเหตุนี้แหละการที่เราจะต้องเรียนทั้ง วิชาปรัชญา วิชาเทววิทยาจะต้องเอื้อต่อกัน ที่จะต้องมีเหตุมีผลที่จะส่งเสริมให้ไปถึงเป้าหมายที่แท้จริง และวันนี้เองถ้าบุคคลใดที่เชื่อทางศาสนาเรียนรู้เรื่องศาสนา แล้วเราเกิดความสงสัยอันนี้เราอย่าไปตกใจ เพราะความสงสัยกับความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่คู่กัน เราได้ยินเรื่องราวของอับราฮัมในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาและในสัปดาห์หน้า เราก็จะเห็นว่า ท่านอิงอยู่ในเรื่องความเชื่อนั้นเป็นหลัก และความเชื่อของท่านมีเหตุมีผล เพราะว่าจับต้องได้พิสูจน์ได้ จากประสบการณ์ในชีวิตที่เรา อาจจะต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวในการเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิต เผชิญหน้ากับความจริงการเผยแสดงของพระเจ้า เผชิญหน้ากับความจริงในสิ่งต่างๆมากมาย เราค่อยๆสัมผัสพระเจ้าจะ เผยแสดงให้เราเห็นวิถีทาง ที่เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเราอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ เราก็เห็นว่าวิถีของ โทมัสนี่เขาก็เป็นเหมือนกับชะตากรรมจริงๆนะครับว่าคนเรานี่อย่างเช่นเมื่อตอนที่พระเยซูคริสต์นั้นได้ปรากฏพระองค์มาหลังจากที่กลับคืนชีพแล้วก็เป็นเขาเองที่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่น เราก็เห็นนะครับว่าที่เขาไม่อยู่ที่นั่นเนี่ยเพราะว่าคงจะหดหู่ใจสิ้นหวังในชีวิต โทมัสนี่เป็นคนที่สิ้นหวังในชีวิตแล้วด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะครับ เป็นบุคคลที่ เป็นสถาปนิกด้วยเหตุนี้ท่าน จึงเป็นอุปถัมภ์ของผู้ที่เป็นสถาปนิก และก็ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่กล้า ฉะนั้นถ้าสงสัยอะไรท่านต้องจับต้องให้ได้ และได้เป็นลักษณะนิสัยของท่านแบบนี้แหละพระเจ้าจึงมีหนทางสำหรับชีวิตของท่าน ตอนที่พระเยซูคริสต์นั้น สิ้นพระชนม์ ท่านก็ผิดหวังแหละ บรรดาอัครธรรมทูตหรือสาวกหรือศิษย์อื่นๆของพระเยซูคริสต์นั้นมัวแต่ขังตัวด้วยความกลัวชาวยิวอยู่ในห้อง แต่คนเดียวที่หายไปก็คือโทมัสนั่นแหละก็ไม่รู้หายหัวไปไหน ไปเตลิดไปจนที่สุดไม่มีทางที่จะไปก็ต้องกลับมาเมื่อกลับมาศิษย์อื่นๆจึงเห็นพระเยซูคริสต์ได้ปรากฏพระองค์มาให้เห็นเขาก็สงสัยอีกเขาก็ทำไม่ได้จับไม่ได้ต้องไม่ได้อะไร ดังนี้เป็นต้นนะครับ และเราก็ดูเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อตอนที่พระแม่มารีพระมารดาของเราเนี่ยแหละ ได้ เรียกว่าจากโลกนี้ไป และ ขณะที่ก่อนที่พระแม่มารี จะจากโลกนี้ไป ก็ได้เรียกบรรดาศิษย์ทุกคนโดยเฉพาะปีเตอร์หรือเปโตรมาแล้วซึ่งตอนนั้นบรรดาศิษย์ต่างคนต่างแยกย้ายไปหมดแล้วนะครับไปประกาศข่าวดีก็มีคนเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือโทมัสเนี่ยแหละเพราะอยู่ไกลสุด ไม่สามารถที่จะมาได้ก็เสียใจมาก เขา ร้องห่มร้องไห้ก็บอกถ้าไม่ได้เข้าไป คำนับ พระศพของพระแม่มารีด้วยตัวเองเนี่ยจะไม่ยอมเด็ดขาดดังนี้เป็นต้น บรรดา ศิษย์ธรรมทูตอื่นๆเขาก็เอา ในเมื่อมาแล้วก็เขาก็ลบเร้าแหละจะต้องไปเปิดอุโมงค์ที่เก็บพระศพของพระแม่มารี ก็เป็นแบบนี้ทุกคนก็เปิดบอกห้ามบอกอย่าไปเปิดเลยเพราะว่า ได้ฝังศพไปหลายวันแล้ว แล้วนี้จะอาจจะเน่าเปื่อยหรืออะไรต่างๆไปแต่โทมัสก็ ยืนยันต้องพิสูจน์ให้เห็นต้องให้เห็นกับตา ต้องทำให้ได้และอะไรเกิดขึ้น เมื่อไปที่นั่น ที่ คูหาวางพระศพของพระแม่มารีเอง ก็เต็มไปด้วยดอกไม้กลิ่นหอมอบอวลไปหมดก็เราจึงเป็นยืนยันความเชื่อตามธรรมเนียมเดิมนะครับว่าพระแม่มารีนั้นได้รับเกียรติได้ไปสู่ในพระเจ้าด้วยทั้งกายและวิญญาณ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าโทมัสเนี่ยจากความที่ตัวเองเป็นผู้ที่ขี้สงสัย และอยากจะให้เห็นจนไปถึงที่สุด เรียกว่าดื้อดึงดันอยากจะไปพบความจริงจนถึงที่สุดก็ทำให้สิ่งต่างๆได้เผยออกมาที่พระเจ้าก็นำทาง อย่างนี้เราก็จึงเรียกว่าต้องน่าเลียนแบบนะครับว่า เราเมื่อสงสัยแล้วแต่อย่าไปไม่ใช่ว่าดื้อดึงดัน แล้วไม่ยอมรับเราต้องมีความสมดุลในชีวิตด้วย ว่าสิ่งใดที่ เหนือกว่าสติปัญญาของเราเหนือเหตุผลของเรา เราก็ต้องยอมรับสิ่งที่ พระเจ้าจะส่องแสงสว่างให้ชีวิตเราด้วย วันนี้อีกเช่นเดียวกันก็มีบทสอนใจเราอีกมากมายทีเดียวนะครับว่าการที่พระอาณาจักรในพิธีกรรมได้เลือกจดหมายเปาโลถึงชาวเอเฟเซียนนั้นได้ย้ำเตือนถึงว่าเราที่เป็นสมาชิกของศาสนาจักรนั้น เราไม่ใช่คนแปลกหน้าใดๆทั้งสิ้น เพราะบางคนนั้นกำลังจะถอดใจท้อใจ แค่ว่าบอกตัวเองเราเป็นคนที่อ่อนแอในความเชื่อ ขี้สงสัยเราอาจจะเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งเป็นบุคคลสุดท้ายที่ไม่มีคนใส่ใจต่อเราไม่สนใจเราเพราะว่าเราเองอาจจะเป็นคนที่ ความเชื่อน้อยเราอาจบางคนชอบตำหนิตัวเองนะ ชอบที่จะพูดว่าโอ้ยเราความสามารถน้อยไม่มีคนเขาสนใจเราหรอกพูดแบบน้อยเนื้อต่ำใจไม่มีคนที่รักเราแต่วันนี้เปาโลได้เตือนสตินะครับว่าเราทุกคนนั้น เป็นส่วนหนึ่ง แม้เป็นหินก้อนเล็กๆแต่เราก็มีส่วนหนึ่งที่สร้างศาสนาจักรของพระเจ้าเพราะว่าในพื้นฐานของศาสนาจักรนั้น มีพระเยซูคริสต์นั้นเปรียบเสมือนเป็นศิลาเป็น เหมือนกับ เสา เป็นเสาหลักเป็น รากฐานอยู่ข้างใต้ ที่เราเองก็ต้องเข้าใจตรงนี้ฉะนั้นการที่เราอาจจะคิดว่าตัวเราเองนั้นไม่มีค่าไม่มีคนรักถูกทอดทิ้งต่างๆแบบโทมัสเลยเขาก็แต่ว่าเขาก็ยังยืนยันว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของศาสนาจักร ด้วยเหตุนี้แหละ วันนี้พระเยซูคริสต์จึงพยายามยืนยันแล้วบอกว่า บุคคล ที่แม้ ไม่ได้ เห็นแต่เชื่อคนนั้นจะยิ่งใหญ่มาก หลายคนนั้นต้องพิสูจน์ต้องอะไรให้เห็นแต่เราแม้เป็นคนหนึ่งแม้ความเชื่อของเราอาจจะอ่อนแอไม่แข็งแรง มีความสงสัยก็เปรียบเสมือนเป็นหินก้อนเล็กๆที่เราก็เป็นความจริงอันหนึ่งที่อยู่บนหินที่สร้างศาสนาจักรนั่นเองฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นก็คือชีวิตทุกคนนั้นมีค่าสูงมาก เรามีคุณค่าต่อพระพักตร์พระเจ้า ในสายพระเนตรพระเจ้าฉะนั้นอย่าน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตเด็ดขาดเพราะว่าเรามีคุณค่า เรานั้นต้องคิดตลอดเวลา ใครจะคิดว่าเราเป็นอย่างไรแต่เรานั้นเป็นของใครล่ะเราก็เป็นของพระเยซูคริสต์เราจึงไม่ใช่เป็นบุคคลที่แปลกหน้าเลย สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อคิดที่พระสันตะปาปาฟรานซิสมักจะเน้นนะครับ ว่า เราเองนั้นก็อยากจะสัมผัสพระเยซูคริสต์ และวิธีการสัมผัสพระเยซูคริสต์นั้นเราก็อยากจะทำแบบโทมัสนั่นแหละ ก็คือไปสัมผัสบาดแผลต่างๆเราต้องแตะต้องจับให้ได้ ในโลกนี้มีหลายบุคคล ยังมีบาดแผลในชีวิต เรากล้าไหมที่จะไปสัมผัส เรากล้าไหมที่จะไป อุ้มคนเจ็บคนป่วยเรากล้าไหมที่จะไปล้างแผลให้เขา นั่นแหละครับบุคคลเหล่านี้เป็นการสัมผัสพระเยซูคริสต์เองแล้วเราก็จะพบที่นั่นแล้วเราก็อาจจะอ้าปากค้างแบบโทมัสที่นี่โอ้พระเจ้าค่ะ เรา โอ้ my Lord and my God คือเป็น เจ้านายของเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของเราแล้วเป็นพระเจ้าของเราเราจะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับในพิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ พอถวายบูชาขอบคุณในสุดสัปดาห์ในวันนี้จากพระแท่นบูชาเพื่อวิงวอนขอผ่านทางนักบุญโทมัสอัครธรรมทูตสำหรับทุกคนที่มีชื่อโทมัสโซหรือว่าโทมัสหรือโทเมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทอม ขอให้นักบุญโทมัสนั้นได้เป็น ผู้ที่หนุนนำกำลังใจ แล้วก็ในหลายวัดก็มีชื่อโทมัสเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยที่กรุงเทพก็มี1วัด และเราก็ภาวนาสำหรับผู้ที่ ขอคำภาวนาในวันนี้นะครับ ผู้ที่กำลังต้องการคำภาวนามากเป็นพิเศษ ผู้ที่กำลังถอดใจน้อยเนื้อต่ำใจกับหนทางแห่งชีวิต ตีเปี่ยมไปด้วยแต่ความสงสัยต่างๆ พระเจ้าจะเติมให้เต็มความสงสัยทั้งหลายทั้งมวล พ่อภาวนาสำหรับ วิญญาณในไฟชำระและผู้ที่ล่วงลับไปที่ขอคำภาวนาในบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับ ก็คิดถึงเช่นเดียวกันที่เมื่อวานนี้ก็ไปร่วมพิธี ปรงศพของเบเนดิกต์นะครับ ที่เป็นบิดาของ คุณพ่อศักดิ์ชัยทรัพย์อปมัย แล้วก็ภาวนาสำหรับ ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดใน วันนี้นะครับ วันที่ 3 กรกฎาคม และในเดือนกรกฎาคมทุกคน และจุดประสงค์อื่นๆทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการนะครับ ขอพระเจ้าได้ประทานแสงสว่าง ให้เราได้เพิ่มพูนความเชื่อให้เรามากขึ้น อาเมน